สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 3 นาทีกับเชฟช็อตครับ 3 นาทีกับเชฟช็อตนะครับ ผมก็จะเลือกเอาเนื้อหาบทความในอีบุ๊กของผมเอามาเล่า เอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ และเนื้อหาบทความที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือลำดับการเรียนรู้ท่าตีเป็นออปชันให้คิดเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากกระแสหลักโดยสิ้นเชิงนะครับ ที่กระแสหลักเนี่ยมักจะเน้นในเรื่องของท่าตีเป็นลำดับแรกนะครับ ซึ่งในทฤษฎีแบดมินตัน Shape Shot บอกว่าท่าตีนั้นสำคัญแต่เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหากันครับว่าลำดับแรกไปจนถึงลำดับสุดท้ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่1ครับที่ผู้เล่นนั้นจะต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของลูกแบดในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่าเบอร์ดี้หรือว่า shuttlecock อันนี้แล้วแต่ความนิยมในการเรียกนะครับว่าใครถนัดแล้วก็เรียกแบบไหน เรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของ shape shot shape shot ก็คือการสร้างและการปรับแต่งช็อต โดยการสร้างช็อตนะครับก็จะมี 3 องค์ประกอบในการสร้างช็อตที่ผมได้พูดไปในซีรีส์ทฤษฎีแบดมินตัน Shape Shot นะครับก็คือ 1 เรื่องของวิถีลูก 2 ก็คือการเข้า Impact การเข้า Impact ก็คือหน้าไม้กระทบลูกนะครับ และ 3 ครับก็คือเรื่องของ Set Up Set Up ก็จะมีเรื่องของท่าทาง เรื่องของ grip เรื่องของการเข้า Impact เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่างครับก็คือ 1 เรื่องของหน้าไม้ 2 เรื่องของแนววาด หรือว่าจังหวะ follow through เนี่ยครับและ 3 ก็คือเรื่องของแรงส่งนะครับเมื่อผู้เล่นเข้าใจตรงนี้แล้วว่าต้องการวิถีลูกแบบนี้ ต้องปรับหน้าไม้แบบนี้ จังหวะ follow through แบบนี้ ส่วนอยากได้วิถีลูกน้ำหนักแบบไหนก็ให้ปรับเรื่องของแรงส่งนะครับลำดับที่ 3 ครับก็คือเรื่องของ footwork and tempo ในทฤษฎีแบดมินตัน Shape Shot นะครับก็จะมีวิธีคิดในเรื่องของ footwork เนี่ยที่ต่างจากการวิ่งคอร์ดโดยทั่วไปนะครับก็คือทฤษฎีแบดมินตัน Shape Shot ได้บอกว่าถ้าผู้เล่นสามารถเข้าใจกลไกในเรื่องของ footwork เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกวิ่งคอร์ดก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของ tempo tempo เนี่ยก็เป็นเรื่องของเวลานะครับอัตราส่วนการช้าและเร็วในการเคลื่อนที่ในการสร้างช็อตนะครับลำดับต่อมาครับข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อ 5 ครับคือเรื่องของ BACKHAND และ 6 เรื่องของ setup คือมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงเลือก setup เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อผู้เล่นนะครับสามารถเข้าใจกระบวนการสร้างช็อตที่ดีแล้วนะครับ ก็จะสามารถเลือก setup ที่เหมาะสมกับกายภาพ เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับ หลายคนที่ฝึกตีแบดใหม่ๆ แล้วมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะตีลูกแบบนั้น ต้องการที่จะตีลูกแบบนี้ แต่ว่าไม่เข้าใจในเรื่องกลไกการสร้างช็อต เราก็พยายามคิดว่าการทำท่าแบบนั้นจะได้วิถีลูกแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคนเรามีความถนัดที่แตกต่างกัน ผู้เล่นหรือว่าคนเรียนเนี่ยครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีท่าตีที่เหมือนโค้ช 100% แต่แค่ขอให้ผู้เรียนนั้นเข้าใจกระบวนการสร้างช็อตที่ดี แล้วก็สามารถเลือก setup เลือกท่าที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้มากที่สุด ก็สามารถสร้างวิถีลูกที่เราต้องการได้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ใน 3 นาทีกับเชฟช็อตแล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ